สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับรุ้งกินน้ำที่เห็นอยู่ถ่ายได้ระหว่างเดินทางนะครับ วันนี้ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ถูก อีกไม่นานเกินรอครับจะถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสาม ความหวังของพวกเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ หัวใจมีตีน Ontheway วันนี้ครับเสนอเรื่องราวของคลิปถนนการเดินทางจากอำเภอหนองหานขาเข้าไปที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับหมายเลขเส้นนี้คือหมายเลขถนนทางหลวงที่สองสองครับ เวลาขณะนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับแดดยังจ้าอยู่เลยนะครับ โชคดีที่ยังมีเมฆมาบดบังนะครับไม่ให้ แสงแดดนั้นแยงตามากเกินไปนักนะครับ เป็นสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่ส่องสว่างให้แก่พวกเรานะครับช่วงนี้พระอาทิตย์นั้น ลับขอบฟ้าไปช้ามากครับบางวัน สิบแปดนาฬิกานะครับพระอาทิตย์ยังจ้าอยู่เลยนะครับ กว่าจะตกได้ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึง สิบเก้านาฬิกานะครับบางวัน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทียังมีแสงแดดอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับเพื่อนๆการเดินทาง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าเดินทางกับช่วงที่ฝนตกอาจจะทำให้ถนนลื่นได้นะครับ หมายเลขสองสองก็เช่นเดียวกันครับมีบางช่วงที่ปรับพื้นผิวจราจรนะครับ ช่วงที่ออกมาจากอุดรนะครับฝั่งนั้นเลนนั้น ไปทางหนองหานนะครับจะมีการ ปรับปรุงพื้นผิวจราจร เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะครับต้องระมัดระวังด้วย ดูป้ายแจ้งเตือนให้ดีนะครับว่าช่วงไหนมีการก่อสร้างปรับปรุงนะครับเพื่อที่เราจะได้ลดความเร็วลงนะครับ สำหรับถนนเส้นสองสองเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตรงไปที่ จังหวัดสกลนครนะครับจากอุดรธานีผ่านหนองหานผ่านสว่างดินแดนหรือว่าสว่างแดนดินนะครับแถวนั้นไปที่พังโคนเข้าไปที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ หรือถ้าเลี้ยวซ้ายก็เป็นอำเภอคำชะโนดอำเภอคำตะกร้าไปนะครับคำชะโนดก็ ใช้เส้นนี้นะครับเพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพผ่านอุดรที่จะเข้าไปคำชะโนดนะครับสามารถไปได้สองเส้นทางหมายเลขสองสองแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งคือไปทางอำเภอเพ็ญนะครับเส้นนั้น จะมีสองช่องจราจรนะครับไม่มีไหลทาง แนะนำให้ไปเส้นนี้ดีกว่านะครับ บนท้องฟ้าครับเพื่อนๆจะมีก้อนเมฆแล้วก็มีเฉดสีที่แปลกตานะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆจะมีทั้งสีเหลืองและก็สีเขียวนะครับอีกสักพักหนึ่งจะเห็นชัดนะครับ น่าจะเกิดจาก ละอองฝนโดนกับแสงแดดจ้านะครับทำให้กลายเป็นสีรุ้งบนท้องฟ้านะครับ ถนนสองสองนะครับหรือมีชื่อเรียกว่าถนนนิตโยนะครับมีระยะทางทั้งหมดสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับซึ่งเริ่มต้นที่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับมุ่งไปที่ อำเภอหนองหาน อุทยานประวัติศาสตร์บ้านเชียงและเข้าสู่จังหวัดสกลนครที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับผ่านสว่างแดนดินไปอำเภอพังโคนอำเภอพนานิคม อำเภอเมืองสกลนครเทศบาลตำบลท่าแร่อำเภอ กุสุมานและเข้าสู่เขตจังหวัดนครพนมที่อำเภอเมืองนครพนมนะครับไปบรรจบเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสองหรือว่าถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครพนม รวมระยะทางสองร้อยสี่สิบเมตรอย่างที่แจ้งไปนะครับ ถนนนิตโยนั้นชื่อเดิมว่าทางหลวงแผ่นดินสายอุดรธานี ธาตุนางเวงนครพนมนะครับโดยได้รับการตั้งชื่อ ดังกล่าวเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองสี่เก้าสามในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นเกียรติแก่นายโสพลนิตโยอดีตนายช่างกำกับแขวงการทางชุมแพนะครับ ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับซ้ายมือเห็นไหมเพื่อนที่ผมแจ้งว่าจะมีแสงสีขาว สีส้มและก็สีเขียวนะครับบนก้อนเมฆ ผมก็มองก้อนเมฆไปนะครับเพื่อให้หายเบื่อระหว่างเดินทางนะครับ สองฝากฝั่งถนนนะครับก็มีต้นไม้ให้แลมองบางช่วงก็ เป็นทุ่งนาครับแต่ว่าทุ่งนานั้นยังไม่เขียวชอุ่มมากครับเนื่องจากว่าเพิ่งดำนะครับแถวนี้นั้นเป็นนาดำนะครับไม่ใช่นาหวานนาดำต้นข้าวก็จะเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบสวยงามมากกว่านาหวานนะครับ ถ้าต้นข้าวโตนะครับมีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆที่ติดตามหัวใจมีตีนได้รับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ถูกรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับงวดหน้าวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามเราจะต้องสู้กับมันใหม่นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีเงินมีทองใช้ขอบคุณอย่างสูงที่รับชมคลิปจากหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกับเพลงโจ๊ะโจ๊ะนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ